ถ้าแบบนี้ไม่สนุกเขามีอีกแมปให้เล่นนะ
เอาแบบนี้ให้รอดก่อน
อะไรอะแปลหน่อย
ไม่รู้ไม่ได้อ่านอะไรอะแล้วยาวมากเอ้าอ่านไม่ทัน
เธออ่านไม่ทัน
มันแปลว่าอะไร
วอยอ่านว่าอ่านว่าวอยอะ
แปลว่า
โหวตหรือวอยเนี่ย
แปลว่าอะไร
โมคะ
You slowly แปลไม่ออกอ่ะ Drop off to sleep you never woke up คุณจะไม่มีวันตื่น กูจะไม่ตื่นแล้วกูจะเล่นยังไงอ่ะ
อ้าวเหี้ยใช้เวลาละหนึ่งวะ
เฮ้ยตื่นแล้วเขาตื่นมาที่โรงพยาบาลสควิดเกมปะเนี่ย เฮ้ย
อะไรอะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยกดหน้าจอสอง กดหน้าจอพร้อมกันอ่ะ วิ่ง
อ่าต้องเดินขอหน้าจอดิ
ระวังด้วยนะ เฮ้ยแบบว่าแค่หันอะแค่หันก็ขึ้นสถานะวิ่งแล้วอะแค่หันไปเดินไปก็ขึ้นสถานะวิ่งแล้วอะโคตรแย่เลย
ปุ่มนี้ปุ่มมันบอกว่ามีแค่เดินกับวิ่งแค่นั้นไม่มีปุ่มอื่นแล้วมีแค่เดินกับวิ่ง
ไม่ คือเขาอ่ะเขาเดินไปหันไปใช่ไหมเฮ้ยแค่กดหน้าจอก็คือ เดินไปเดินไปอุ๊ยเอ๊ะเสียงไกลอะ
เสียกายเบามาก
เดินไป มันแย่มากเว้ยเดินไปแล้วหันอย่างเงี้ยก็ขึ้นสถานะว่าวิ่งแล้วอะ
เบาเหรอ
ได้ยินแล้วได้ยินแล้วแต่เพลงเราเบาหน่อย
ล็อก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 
แล้วมันทำให้เสียงดังไงเนี่ย
เขาบอกว่าฉันอยู่ที่ไหนจะไปรู้เหรอ
เอ้ย
น่าจะโรงพยาบาลแหละ
Where am I
ฉันมาทำอะไรที่นี่เฮ้ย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 อะไรแดงๆอะไรแดงๆอะไรแดง
ไฟ
ๆเห็นไหม
มันคือไฟ
Hospital Hospital
ไฟจราจร
เขาโคตรบังคับอะเขาไม่ให้เดินไปอะแสดงว่าตรงเนี้ยถ้าเจอผีให้เดินไปได้แน่เลย
อะไรอะอ่านว่าอะไรวะ เจ
ไหนอะ
เจอะไรวะแปลว่าอะไร
J's เป็นชื่อร้านอาหารหรือเปล่าทางนี้ออกได้เราอยู่ที่
อ้าวออกได้
hospital
จะบอกว่าไปร้านอาหารอะ
จะออกที่นี่ยังไงหรอวะแปลว่างั้นเหรอวะ
อ๋อจะรู้ไหมล่ะ
ทำไมไฟใหญ่จัง
Follow the pet ยังไม่เห็นสัตว์สักตัวเลย เขาบอกให้ตามสัตว์ใช่ไหมใช่ไหม
ไปกัดเอ้ยเฮ้ย
อุ้ย เชือกอะไรเนี่ย ฟ้าผ่า
แล้วไฟดับด้วย
ฟ้าผ่าเหรอ
เขาบอกว่าให้ตามเขาบอกว่าให้ตามสัตว์ไป
ไฟดับด้วยจุด
สัตว์อะไรไหนสัตว์
Who are you
Who are you ใครจะไปรู้ล่ะเมื่อกี้ฟ้าผ่า อุ้ย เข้าไม่ได้เข้าไม่ได้
เข้าได้เหรอ
อันนี้ปั๊มน้ำมันเหรอ
อ้าว เห็นเป็นห้างเนี่ย
เป็นปั๊มน้ำมันชื่อว่าปั๊มเจ
ไอ้รอยน้ำมันมุดรั่วหรือว่ารอยเงาวะ
อะไรนะอะไรนะ
รอยเงาใช่ไหม
ไหน
มันเป็นเงาอะแต่โทรศัพท์มองไม่เห็นหรอก แต่ในคอมเห็นชัด
เงาอะไรวะ
เงาเงาเหมือนเงาคนอะเงาสิ่งของ
ตรงไหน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 
ช่างมันช่างมัน
เดี๋ยวเขาเล่นแสงก่อน
เสียงเบาปะเนี่ย
ไม่เบาไม่เบา
มันบังคับเหรอ
ไม่เบา แล้วจะไปไงเมื่อกี้มันบอกว่า
มันบังคับใช่ไหม
ให้ follow pet อะ
เอ้ยข้างหลังมาได้ข้างหลังมาได้หลังร้านมาได้
pet ไหนตรงไหนอะ
เอาหาย
<coughs> นี่นี่ซ้ายซ้าย กาย
ไปไง
ไม่รู้
หาแฉลงเปล่า
เออน่าจะ ผัดลมผัดลม
โคตรบังคับ พัดลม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 
ได้
โอ
เออเขาว่านั้นแหละ
้ โอ้โห
โอ้โหคิดว่ามี jump scare แน่เลยเฮ้ยเสียงมาแล้วเสียงมาแล้วเสียงมาแล้ว เสียงมาแล้วเสียง
อะไรเนี่ย
ไม่เห็นได้ไงว่าเมื่อกี้
มาแล้ว ไม่เห็นนะ
อาจจะบอกรูปร่างให้
กินอะไรอ่ะ
กลมๆตัวกลมๆหัวกลมๆมีคอแล้วก็มีขาแมงมุมสีขาว
ผีน่ารักตัวตัวกลมๆหัวกลม
เออมานี่ผีไม่มาผีไปแล้ว
ๆไหนไหนส่งรูปมาให้ดูหน่อยดิ
ไม่ทันมันไปแล้ว มันโผล่มาแท็กซี่
เอาเหรอ
มันโผล่มาตอนนี้
บ็อกกี้
ไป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 
What is that คืออะไรอ่ะ กลับไปนอนโรงพยาบาลไหม จะรอจนเช้า
โรงพยาบาลมีใครอยู่ไหมล่ะ
ไม่มีอ่ะ
ตึกการ์เด้น
อ๋อกลับไปนอนโรงพยาบาล
เหี้ย
ทำไมฟ้าผ่าทีหน้าสั่น ขนาดนี้ต้องเข้าป่าจริงเหรอต้องเข้าป่าเหรอ
แล้วนี่บ้านใครเนี่ย
โอ้ย
ไม่รู้บ้านกำนันมั้ง
ไปบอกให้เข้าอ่ะทางเป็นบังคับอ่ะ
ใช่ไหมเออมันบังคับทางอะ
เชีย
ใคร
อะไรอะ
ฟ้าผ่า
ตกใจ
การ์เด้น
เมื่อกี้ใครตกใจ
มันบอกมันเขียนว่าอะไรอะ
การเดียน
การ์เด้นพื้น
การ์เด้น
การเดียนเอ้ยการเดียนเหรอ
ป่า การ์เด้น
การเดียนมัน การ์เด้นหรอ
อ่านว่าป่า
การเดียนมันตัวอีไม่ใช่เหรอ
การ์เด้น
การ์เด้น
เออมันดูไม่ใช่การ์เด้น
การเดียนการเดียนเออช่างมันเถอะ
ช่างมันเถอะ
มันมืดมากเลยอะ มองไม่เห็นอะไรเลย เขาเดินมาตามโขดหินอะ
หาเอ้ยมีไฟมีไฟมีไฟ
เฮ้ยเฮ้ยอะไรวะไหนวะ
ขวามือขวามือ
เอออะไรเนี่ยทำไมเดี๋ยว
นี่ไง ไปไม่ได้อ๋อนี่ไง
เฮ้ยหมอกเฮ้ยมีหมอกว่ะข้างหลัง
อ๋อ
เขียนแปลแปลดิแปลดิแปลดิ forest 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 แปลว่า
เฮ้ยมันไม่ให้ออกว่ะ
น้ำตก
เนี่ยตัวเชี่ย อะไรอ่ะเมื่อกี้เอ้าทำไมเลื่อนรถอ่ะ
นี่ไงตัวนี้โอ้โหแสบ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 หูแสบหู
ไหนวะ
ผีอยู่ตรงเนี้ยเมื่อกี้อ๋อตัวกลมๆจริงๆด้วยของกลม
อันนู้นมันเป็นแมงมุมเป็นแค่ข้างหลังเหรอ แล้วเลือดรถอ่ะเลือดจะหมดแล้วเนี่ย
ๆนี่ไงนี่ไงนี่ไง
สะดุ้ง
ต้องทำไงให้เลือดมันไม่ลดเนี่ย
อ๋อ เลือดจะลดเพราะว่าอย่ามองมันอย่ามองมันโอ้ easy มาก
อย่ามองมันอย่ามองมัน
อย่ามองมันแต่ว่าจะตายแล้วสุดท้ายแล้ว
ไอ้เหี้ย
อ่าเลือดไม่รีด้วยอือ
ตกใจ
นี่มันอยู่นี่มันยังอยู่อย่ามองนะ
ตาย
ไปไป
เฮ้ยเขียวเขียวเดี๋ยวเดี๋ยวเลือดไม่รีหรอ
ก้มหน้าเลยอะก้มหน้า เลือดไม่รี เฮ้ยเดี๋ยว
เชี่ย แล้วกูก็มองไม่ขาดสายตาเลย
อะไรดี
ตกใจเสียง
ต้องไปทางไหน
นวดปล่อยพลัง
เราต้องไปทางไหน เฮ้ยไม่อยู่ตรงนู้นไม่อยู่ตรงนู้น
เฮ้ย
เฮ้ยไม่อยู่ตรงนู้นไม่อยู่ตรงนู้น
เห็นแต่ไกลเลยเฮีย
อุ้ยเห็นแล้ว
เฮ้ยเราต้องเข้าทางซ้ายนะ
เห็นนะคะแมงมุมมัน
อุ้ย
ตกใจ
อุ้ย
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
โอ้
โผล่มาเยอะทำไมเนี่ยเลือดจะหมดแล้วเนี่ยโอ้
อุ้ยอุ้ย อุ้ยเจ็บ โอ้ยเลือดจะหมดแล้วจริงๆน้
อะไรเนี่ยต้องไปหยิบเหรอหยิบปะหยิบ
น้ำแดง หยิบอะไรอ่ะเออ
อะไรอะเพชรเหรอ หยิบทำอะไรเนี่ย
หยิบมาแล้ว กดแล้ว
อ๋อมันเขียวแล้ว
มันเขียวแล้วทำไมเขียวแล้วทำไม
activate activate อะไรวะ activate
อ่ะกดแล้ว
กดแล้วนี่ไง
มีอะไร
ไม่เห็นมีอะไร
โทเทม มันให้เก็บโทเทมอะไรวะ
เก็บพี่ไปเก็บไม่ได้อ๋อไง อ้าวพี่เก็บไม่ได้วะ
แล้วมันไม่เห็นได้เลย
เออ เอาโทเค็นมาใส่หรือเปล่า
แล้วมันเปลี่ยนเป็นสีเขียวแล้ว
อุ้ยเหี้ยข้างหลัง
จริงเหรอไม่เห็นมีเลย
ไหนวะ
โผล่ข้างหลังเลยเมื่อกี้อะ
มันเปลี่ยนเป็นสีเขียวเหรอ
ไม่ให้หาของมาใส่หาสัตว์มาใส่หรือเปล่า
หิวแล้วอ่ะหิว
หนูอีกแล้วเหรอ
อยากกินน้ำเขียว
ไปหาสัตว์มาใส่
สีน่ากิน
ไหนวะ
อ๋อ follow pet เมื่อกี้นี่บอกว่าให้ตามหาสัตว์ชนิดอยู่ตรงนั้นโอ้แล้วเลือดกูอ่ะแดงแล้วอ่ะ
โอ้
ก็มองพื้นไปดิ มองพื้นได้
มองอีกทีนึงคือตายเลย
โอ้ใช่ใช่ใช่เหมือนกัน
มองพื้นมองพื้น
ต้องเดินไปทางไหนวะเดินกลับไปทางไหนวะ
ตามทางเนี่ยตามทาง
เดินไปทางไหนเนี่ย
มองพื้นมองพื้น
ทางอยู่ตรงไหนวะ
พื้น
เนี่ยอยู่เนี่ย เฮ้ยทางนู้นไปได้ไม่ได้เนาะเป็นภูเขา
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
มองพื้นไว้อะเอาจริง
อ๋อเมื่อกี้ให้ไปที่น้ำตก forest อ่า อ่า I don't wanna see it ต้องไปทางไหนวะ ทางนี้ไม่ได้ไปเลยทางนี้ยังไม่ได้ไปเลย
อ้าว อ๋อนี่ไง
ทางนี้ยังไม่เคยไปเลย
เฮ้ย เฮ้ยมันผีอยู่ข้างหน้า
ทางนี้ยังไม่ จริงเหรอ
ก้มหน้า
ก้มหน้าก้มหน้าไป
ก้มหน้าไว้ อุ้ยเดี๋ยวโหลดวิ่งจะหมด
เฮ้ย มีไฟ
เฮ้ย ขวาร้ายซ้ายดี
มีกี่ทางเนี่ยมันให้ไปกี่ทางเนี่ย
ไปทางนี้ก่อนไปทางนี้ก่อน
อุ้ยขวาดูขวาดิ
อ๋อ ขวามันให้กดอัญมณีทุกอันหรือเปล่าสามอันน่ะ
เออมันมีสามแท่งอ่ะเออใช่ตามทางแน่เลยไป
อ๋อ แล้วต้องกดอะไรต้องเขาต้องทำอะไรไหม
ไปซ้าย ขวาร้ายซ้ายดีไปซ้ายก่อนไปซ้ายก่อน
ไปทางไหนก่อนนะ
เขาต้องไม่เขาต้องทำอะไรไหม
ไหนวะไป
ไอ้เหี้ยเอ้ย
อ๋ออุ้ยอุ้ยไอ้เหี้ย
ตอนนี้
แม่ง
อาหารไปแล้วหรอ
เหี้ยผ่านไปเห็นพอดี
มันซีเรียสมันไม่น่ากลัวเว้ยแต่มันแบบ
อืม
กูจะตายไง
เสียงอ่ะมันเป็นเสียงไง
ไม่ใช่
ไม่เปิดเสียงไง
มันไม่มันแย่ตรงที่ว่าหันทีก็เจอแล้วเลือดลดแล้วไม่
ไม่เปิดเสียงอุ้ยนี่ไงเจอแท่นแล้วเจอแท่นแล้วเจอแท่นแล้ว
ไปสามคนไม่เหยียบสามคน
เลือดลดแล้วมันก็แบบ
ไป
ไม่รู้ว่ามองพื้นไปตลอด
ต้องกด activate เหรอไม่ต้องนี่หว่า
เกิดอะไร โอ้ฟ้าผ่า
แล้วหน้าจอมันจะกระพริบทำไมเนี่ย
เจอหน้าสั่นนี่
อ่ะนี่ไงได้แล้วอุ้ย
เจอผีเหรอ
<laughs> หยกคาดการณ์แล้ว
แล้วก็เหลือแค่นิดเดียวแล้วนะ
กายมองพื้น
สนาม
มองพื้นไว้
ไป
พี่
อันนี้คือทางที่เ
เออลึกก็ไม่ดี
รามาจากทางไหนวะอุ้ยอยู่ข้างหลัง
ต้องไปอีกทางหนึ่งอ่ะซ้ายปะ
นี่ทานนี่
ตอนนี้อุ๊ย
กูตายแล้ว
กายตายเหรอ เกิดใหม่ได้ปะกายเกิดใหม่ได้ไหม
โดดแล้วทำไมเนี่ย ทำไมภาพขาวดำออกไปแล้ว ไหนอ่ะอยู่ไหนเนี่ย
ต้องไปฮิวเพื่อนปะ
แล้วเกิดออกเจอมันอีกแล้ว
จะบอกว่าเลือดเขาอ่ะอีกทีเดียวตายแล้ว
ไม่ตกใจแล้วครับไม่ตกใจแล้วไม่ตกใจแล้ว น่ามา
เขาได้สองทีอ่ะ แต่เขาไม่กล้ามอง
เหมือนกลับมาที่เดิม อ๋อนี่ไงเจอแท่นเขียวแล้ว
กายเกิดที่ไหนกายเกิดที่ไหนกายเกิด
ไม่รู้แท่นเขียวไหน
อ๋อกายเกิดข้างหลังเรา
เกิดที่จุดเริ่มต้นอ๋อเหรอ
แสบตาแสบตา
เลื่อนอีกแล้วเลื่อนรถอีกแล้ว
อ๋อมันเกิดไหม
ไหนอ่ะพี่อยู่ไหนเนี่ย
ใช่ไหมใช่ไหมเกิดไหมใช่ไหม
ใช่ใช่
เฮ้ยทางมึงไกลเท่าว่าเฮ้ย
พี่เกิดที่
เฮ้ยต้องไปทางไหนครับเนี่ย ทางนี้ปะ แบบนี้ จริง
Feel like something here
พี่ไอ้ทางเขียวแล้วผมเราเขาไปมาทางที่เรามาจำได้ไหม
โอ้ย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 
ไอ้ทางสาม
โอ้ย
สนาม
อันน่ะ
อุ้ยหมอกอ่ะเจอหมอกอ่ะ
อ๋อมันครบแล้วมันครบแล้วเขาอยู่ที่
ครบแล้วครบแล้ว
ไปตรงไหนต่ออ่ะ
ประตู เขาอยู่
อุ้ยตกใจ
ไอ้
ที่ประตู
โอ้ตกใจ
เข้าได้
จำ
ท็อต
แล้วเราเข้าได้แล้วเราเข้าได้แล้วเขาอยู่ที่ประตู
แล้วมันต้องเข้าตรงไหนอ่ะ ทางที่เกิดเหรอ
นี่มันเป็นทางตรงเดี๋ยวพาไป กายเกิดตรงโคมไฟใช่ไหม
อยู่แท่นเขียว
กายกลับมาที่เดิมก่อน กายกลับมาหาตรงไหนก็ได้ที่มันมีแท่งไฟอ่ะ
ก็นี่ไงแท่งไฟเจออยู่ที่อุ้ย
เดี๋ยวไปรับ
มีแท่งไฟกี่อัน
เดี๋ยวไปรับเดี๋ยวไปรับ
มีแท่งไฟกี่อัน
แค่ไฟอันแรกเลยมั้งเนี่ยที่เราเจอ
กายมีแท่งไฟกี่อัน
เพข้างหลัง
ไม่ ไม่เห็นมีกายเลย เออเขาเห็น
มันโผล่มาเรื่อยๆเลยนะเนี่ย
เขาไปทางต้นน้ำมาแล้ว
จะใช่ไงถักไม่ให้มาทางนี้
เขา มัน
ต้องไปตามทางไหม
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เมื่อกี้เจอหมอกอ่ะ
เมื่อกี้เจอผี
กายมาดูที่จบโคมไฟที่เรามาตอนแรกก่อน
เลย
อ๋อนี่ไง
นี่ไปนี่
เออไปมา
เชี่ยว
ทำไมท็อปตรงนี้สว่างจัง
เฮ้ยอันนี้อันนี้อันนี้ก้มก้มก้มหน้าไว้นะ
เป็นแมปที่เหลือหน้าขึ้นไม่ได้เหี้ย
ต้องไปหัวบักทอง
แล้วก็มาทางนี้แล้วก็มาทางนี้
อ่ะให้เกียรติคนเลือดเยอะ
เฮ้ยมันอยู่ข้างหลังมันอยู่ข้างหลัง
ใส่เลือดเยอะเดี๋ยว
ให้เกียรติคน ใครเยอะไปก่อน
ใส่เลือดเยอะ
พี่หลอดเหลือง
ต้นน้ำ
พี่หลอดเหลืองแล้ว
ไปทางไหนอะไปทางไหนอะ
ไหนอะข้างในอะ
ขึ้นเนินขึ้นเนินไม่ได้ติด ไปทางนี้ไปทางนี้
ซ้ายก็ตัน
ต้นไม้เปลี่ยนสี
ขึ้นเนินขึ้นเนินไป
เจออีกแล้ว
เอ
อ๋อไดโนเสาร์
้ ย
ดูสั่นเลยนะแล้วเนี่ยอะไรเนี่ยโดนแล้วตายไหมเนี่ย
ให้
Avoid
พี่เข้าไปหน่อย
what the
แปลว่าอะไรวะแปลไม่ทัน
need to avoid avoid คืออหย่างอะ
เออนั่นแหละชื่อเกมปะ
น่าจะชื่อเกมอ่ะ
Google
แล้วมันแปลว่าอะไร ข้างล่างเป็นอะไรข้างล่างเป็นพื้นกระจกอ่ะ
Translate ในกระจก
ก็ที่เราเหยียบไงไม่ใช่ที่จบหรือ
ไม่รู้
ไม่เห็นมองทะลุเลย
อุ้ย ตกใจ
ทางไหนเนี่ย
อ๋อนี่ไงแค่เดินข้ามสะพานมามันคือแค่มันแค่สะพาน เสียงอะไรวะ
สะพานที่หรูหรามาก
เสือไม้นี่ไงไกล
The Patch เอ่อ
อัพฮิว เบเตอร์อะไรวะ
อ่า better follow it แปลว่าอะไร better แปลว่ามากกว่า
หายไปแล้วอะกดต้นไม่ทัน
เขาให้ตามหาแพทณปภา
นึงนะ
กูว่ามีซ้ำแกแน่นอนเลย
เดินตามไฟเดินตามไฟ
เรื่องพี่อย่าเพิ่งไปเดี๋ยวเอาอยู่ไหนนั่นน่ะ
เดินตามไฟเหมือนไม่เหมือน
รู้สึก ตาสังหรณ์ไม่ดีว่ะ
มันเป็นเออมันเป็นทางบังคับอะ
โอ้ทางสลีดหาย
ไม่นะกาย จะเพิ่งหาย
ฮะ ฮะ
เดี๋ยวว่าเป็นภาษา
กาย
ใจเย็นทุกคนหาเป็นภาษาอยู่
กาย reconnect เร็วเข้าโอเคมาแล้ว
อยู่นี่อยู่นี่
อะไรนะเมื่อกี้อะไรกัน
หาทันสลีดอยู่
อะไรอะ
ถ้าคุณตื่น
stuck แปลว่าติดอยู่ที่นี่อะไรสักอย่าง
ใช่ อะไรตื่นอะไรอ่ะ
อันเนี้ย wake up อะไรอะ wake up คือตื่นนอนปะ
ถ้าคุณตื่นไม่ได้คุณก็จะอยู่ที่นี่ตลอดไป
ถ้าคุณไม่อยากตื่นอะไรเงี้ย ไม่เอานะ
ก็หนูจะตื่นอ่ะทำไมอ่ะหนูอยากตื่น
พี่หล่นเนาะอ๋อ
ทำไมไม่ให้หนูตื่น Who are you กูยังไม่เห็นใครเลยมึงถามแล้วเหรอ
ไอ
Why
Who are you?
ตัว
should
Why should I listen to
ไอตัวนั่น ไงที่
listen
you?
เราเห็นอะ
บอกว่าทำไมฉันได้ยินเสียงคุณเหรอ ใช่ไหม
เบาเสียงก่อนไม่ไหววะเสียงเกม
อืม
น่ากลัว
โคตรไม่ชอบตอนตายเลยอะแสบตา
ฉันควรฟังคุณไหมเอ้า
ทำไมหน้าจอมันขาวอะ
มันเป็นเหมือนโทรทัศน์พังอะ
จะใช่ไงหน้าจอขาวใช่ไหม
แล้วมัน ก็จะสืดๆอะ
ซาซ่าดิ
ขาวดำ ใช่ใช่ใช่
จืด
You can call me
ขอให้มีไฟไปตลอดทางนะจ๊ะ
เอ้ย
EVA นี่คืออะไรอ่ะ
อีวาอีวาเขาชื่ออี
ชื่อคนเหรอ
If you wanna get out เอ้าอ่านไม่
วา
If you wanna get out ถ้าคุณอยากออกที่นี่
Else is
ต้องทำอะไรอ่ะ
อุ้ยกดไม่ทันอ่ะ
อ่านไม่ทันมันเร็วเกิน
แนะนำเหรอแนะนำอะไรวะ
แหมไม่มีคำพูดด้วยต่อวันเนี้ย
ขอ I wanna
ต้องมีอะไรแน่นอนเลย
เฮ้ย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 
แต่มันไม่มาแล้วนะไอ้แมงมุมนั่นอ่ะ
อาจจะมีอีกไง
นี่เดี๋ยว
ตัวใหม่เหรอ
มันก็มาเดี๋ยวมันก็มาเชื่อพี่ดิเดินตรงแล้วไฟแม่งก็
เออ
วันน่าจะกำลังข้ามสะพานอยู่
เริ่มหาย
ไม่รู้ว่าเก็บ stamina ไว้อะ
ข้างหน้ามีปราสาท
เมสอะไรเนี่ยเขาวงกตเหรอ
ตรงนี้ เนี่ย
ต้องแอวิทีโทเทมอีกแล้วเหรอ
เขาวงกต
ไอโทเทมเมื่อกี้นะ
เดี๋ยว
เออเขาให้หาโทเทมป่ะ
อยู่ตรงกลางตรงกลางเขาวงกต
ฉันก็กลับตรวจใช้งานโปรแกรมอื่นที่นี่
มันอยู่ตรงกลางเขาวงกตเหรอ
ไม่มันมีแผนที่ไหม
แล้วเราจะเจอผีในเขาวงกต
มิดโด มิดโดไม่มีไม่มีนะมีเหรอ
มีเหรอ
เฮ้ยมีต้นไม้เห็นต้นไม้
เออเดินมามั่วนะหลงนะ จำทางให้ดีๆด้วย
middle แปลว่าอะไรอ่ะ
วินโดว์หน้าต่างไง
อยู่ไหนกัน
middle middle
ดิปโด
เจอต้นเขาเจอต้นไม้ตรงกลาง
สะกด สะกดด้วยเลย
MIDDLE
โอ้ยเบื่อ
แปลว่าอะไร ตรงกลาง
ทุกคนอย่าเพิ่งหายเขาอยู่ด้วยเขา
เฮ้ยเฮ้ย
อะไรอะ
ตกใจแมงมุม
เออตรงกลาง middle
ตกใจไปมุม
เขา
คือถ้าตายก็คือแบบ
มันมีเหรอมันมีในนี้เหรอ
มีดิ
มันบอกอยู่ตรงกลางเออ
มันโผล่เหมือนเดิมเลย
อย่า
ต้นไม้
ตัน
หรือว่าอยู่ที่ต้นไม้เหรอ
ไม่รู้อะ
ก็ต้นไม้อยู่ตรงกลางอะ
เออก็อาจจะเป็นตรงกลาง
เพน้ำไปหน่อย
โอ้ยโอ้ยโอ้ย เราต้องเกาะกลุ่มกันนะเพราะว่าเขาไม่ชอบเขาวงกตเป็นที่สุดเลย ตันตันตัน
โอ้ยตัน
เพน้ำเลยไม่ไหวแล้วตกใจเสียง
ตรงกลางต้องไปหาต้นไม้ มีสองทางด้วย
ทางนี้
เจอแล้ว
ทางนี้ทางนี้ตัน เฮ้ย
เฮ้ยเจอแล้วอันนึง
ผีอยู่ข้างหลังว่ะ
มันไม่วิ่งไล่ใช่ไหมเอา
หน้าสั่น
มุกเดิมอ่ะ
แต่มันก็หลอนได้ทุกที่อ่ะ
ตัน <laughs>
ต้องกี่ที่อะ
มันบอก
สามไหมมันบอกทั้งหมดหรือเปล่า
ไม่ มันบอกว่าเปิดทั้งหมดแต่มันไม่บอกเท่าไหร่
เดี๋ยวต้นน้ำหาย
อาจจะเป็นสามเหมือนเดิม อ๋อไม่เปิดแล้ว
ต้นน้ำหายไปแล้ว ต้นน้ำหายไปแล้ว
เออหายดิ หลงของกดเนี่ย
ก็บอกว่าให้จับตัวกันเป็นก้อน
ปิดก่อน
แล้วจะกลับ <laughs> แล้วจะกลับเขาจำทางไม่ได้หรอเขาเป็นคนที่จำความจำสั้นมาก
อุ้ย อ้าวอยู่ตรงเสาเขียวแล้วทุกคนไปไหนกันหมดแล้วเนี่ย
อ๋อพี่อยู่นี่พี่อยู่นี่เดี๋ยวพี่ไปรับรอที่เสาเขียว อย่าทิ้งพี่ไป
เสาเขียวอ้าวเสาเขียวหาย
จริงเหรอ
อยู่ที่เสาเขียว
เดี๋ยวนี้มัน
เมื่อกี้พี่กด activate ไหมหรือว่าแค่ยืนมันยืนใกล้ๆมันก็เป็นเขียว
พี่ไม่กดเลยพี่นึกว่ากายกด กายกดเหรอ
เอา activate มาเพื่ออะไรเนี่ย
ไอ้เหี้ยเอ้ยกูเดินไปตั้งนานทางตันกูคุย
อุ้ย อุ้ยตรงนี้มันสว่างสว่างไป
ใช่ไหมไม่ใช่อ๋อไม่ใช่
ไม่มีอะไรเลย
แต่ ผีอยู่ข้างหลังแล้วกายอย่าหันไป
อ้าวเหี้ย
เฮ้ยมันอยู่ข้างหน้า ไปแล้วมันไปแล้ว
อ้าวจะบอกว่า
หรือว่าผีเฮ้ยหรือว่าผีมันนำ
อยู่ทางเข้าอ่ะอยู่หน้าทางเข้าอ่ะ
อ๋อเราไปโผล่ในทางเข้า
เดินอ้อม
ไหนก็ไม่รู้ตอนเนี้ย
เดินอ้อมขวามาเรื่อยๆอยู่ทางเข้า
อย่าบอกนะว่าเขาก็กำลังไปทางเข้า
ไปเดินกลับ
ใช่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 เขากำลังไปทางเรากำลังไปทางเข้า
นี่ไงอยู่ข้างหลังเนี่ย
ไกลอยู่ไหนวะ
เนี่ยทางเข้าเนี่ย
เออมานี่มานี่มานี่
ไปกลับ
เดี๋ยวถ่ายจบให้ดูเลยค่ะ
เฮ้ยอ๋อไม่ใช่
โอ้ย นี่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  นี่นี่
ถ่ายแล้วส่งมานะ
โอ้ย
ถ้าออกมาแล้วพี่ต้องแบบ
อุ้ย
วิ่งออกมาเรื่อยๆอะเดินออกมาเรื่อยๆ
เฮ้ยเจอเอ้ยเจอแล้วเจอแล้วเจอ
ตามทาง
เจออะไร
เชนเดินชิดซ้ายมาเรื่อย
ตาเอ๋
ชิดซ้ายชิดซ้าย
ไหนอ่ะอ๋อพี่ออกมาแล้วใช่ไหม
ๆออกมาแล้วออกมาแล้วเจอแล้วเจอทานปูนแล้ว
ชิดซ้าย
ปูนปูน
เออไง
อ้าว
อันนี้คือแมนชั่นเหรอ
นี่เขาเดินหลงมามั่วๆนะ
แมนชั่นเจ็ดจ้ามอะ
ไม่เขียนว่าแมนชั่น
ไหนอะพี่
ไกลอยู่ไหน
มันจะมีคัสเอ้ยมันจะมีข้อความขึ้นอยู่ เมื่อกี้ข้อความขึ้นทุกคนไหม
ไกล
ไม่นะ
ไม่นะ
อ่าเดินให้ข้อความขึ้น
ไกลอยู่ไหนนะ
อยู่หน้าไอไม่รู้คืออะไรเนี่ยแมนชั่นมั้งไม่ก็อาจจะเป็นแบบ อะไรสักอย่างเนี่ย
นี่ไง เออแมนชั่นแต่แมนชั่นแต่แมนชั่นไหนวะ
นี่ไงใช่ไหมมันคืออะไรเนี่ยไม่กล้าเข้าไปอ่ะกูแบบมันไปอีกโลกหนึ่ง
Enter the mansion
อ่ะเบาเสียงเกม
เดี๋ยวพี่เข้าไป
เบาเสียงเกมก่อน
ปิดไปแล้วเอ้ยพี่เดี๋ยวอ่ะ
พี่เข้าไปแล้วอ่ะ
loading ว่ะ
คือว่า loading
เข้าก่อน
เข้ามากันยังเข้ามากันยัง
กำลัง
<laughs> มันก็เข้าทุกคน
กำลังหน้าจุ่มกำแพงอยู่
เราเข้ามาที่ไหนก็ไม่รู้
เฮ้ยอันนี้มัน เสาหาย